ฮ่าสวัสดีงูเหี้ย
เอาไม้คมหัว
โคมลงก่อนแล้วค่อยตีโซกโซกโซก
โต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 
งูงูเหรอวะ
การข้าว
งูก้านพร้าวแล้วมันบ่กัดตรงนี้
กัด เลี้ยงไหนเนี่ย ทุ่มหัวไหหัวมันนะ
ตัวหัว
โอ้ยเหลืองหายเลยมันเป็นงูนั้น
เฮ้ยมันคือบิน
ก็นั่นเหรอ
มันคือ
เห็นหัวมันบ่นะอยู่ตรงกลางนะ หนีหัวมันไปก่อนแล้วค่อยเข้าทุ่ง
ไม่เอา
แต่ว่า
นี่หัวอยู่ตรงกลางนี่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 
นะ
นี่มองหางสีดำนะ
เอาไหน
กดกดลงลงหัวนะเห็นบ่หัวมันจะมองวงล้อนะ
นี่เด็
เออเข้าคมลงไปคมหัวไปมึงตั้งไม้ตรงดูนี่เห็นหัวมันบ่ กดลงไป โอ้ยลีลาการแสดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดนี้
ไปไหนวะ
นี่ โอ้ ตาฟ้าตาฟ้าเลยพี่ถ้ากดจะรัดทั้งพี่ รัดทั้งนี้รัดไว้ เพื่อนมา มันอยู่กับเสานี่เห็นมั้เนี่ย
เดี๋ยวมองไปไม่เอาไหมนี่โอ้ เดี๋ยววะ เอา
ละอยู่มองถังแล้วละ
เอา
เออ
เว้ย
ตุ๊กแก
นี่
โอ้หามเลย
นี่ถ้ารัดอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เห็นหางมันบ่น่ะ ดูไว้ด้วย
มันไหวแล้วบอกให้กระทุมตั้งแต่ตอนแรกก็มันจะกระทุม
เอาได้บ่
กด
ยังย่านอยู่เว้ย
มันเข้าไปใส่อีก
ยึกยักยึกยัก กดหัวมันไว้แล้วก็เลี้ยว
ก็ไม่กดหัวโลดเสียกันสิ
มาใช่กูโถสิ
คือบ่อาจปิดตู้นะมันที่เข้าไปอยู่แล้วนั่นน่ะ
ดูตู้แม่ดูหมดตู้ก็ รวมลายมาแล้วละเขาตามาได้ หมูการข้าว
มันคือทุ่งคอสนะนี่
การข้าวมันยกคอเท่านั้น นี่มันยุ่งตรงนี้
เห็นท่านตัวมันงู
เอาไม้เชียร์หมวกอันนี้พองออกดู
มันดูเดินตัวเดินมาเดิน
อุ๊ย
จับออกทีละอย่างมันอยู่กับพื้นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่
มันอยู่ตรงเสานี่
บ่มีดอก
เอาไปเสร็จแล้ววะ
ยึกยักยึกยัก นี่ไม่อยู่ตรงนี้แน่เนี่ย
ย่านเกินเลย
อันญาติเห็นโตมันก็เฝ้างัดขึ้นเลยเอาล้างอันนี้ออก
เอา
นี่มันมานี่แล้วเนี่ย จับล้างอันนี้ออกแต่เล็กเนี่ยเอฟ เอามือจับออกดูมันหนัก
อุ้ย
อันสมบัติพ่อมันเลยขนเอาไว้จะมองนอน
เอา
ไปไหนแล้ว
นี่ดิวะ ในตู้เตี๋ย
ดึงหีบไม่ออกบอพาได้เข้าหน้าตู้ดอก
มันบอ
มันดูเนี่ย
เอาไปไหนแล้ว
เดี๋ยวม้วนเงี้ยไฟใต้นี่ด้วย
ไปอยู่กับแม่
รักจนมันงูอยู่ หลังตู้แม่ฉัน ต้องดูอยู่แล้ว เอารถมาเกี่ยวไปข้างนอกนะ ดูได้ขอบนี่บอก นี่อะไรแล้วนะ สูดอันนั้นไป สูดอันเตียงแม่ไป
เสียงแม่ไม่ขวาง
ก็สูดของไป ปวดของสูงทิ้งหมดเลยทีนี้
เอาเรื่องของ
เก็บไว้
เห็นปะ
บ่
สูดหีแม่ออกนะไปทางตู้
หลังตู้ดีวะ
เปลี่ยนมาไงกัน เวลาเลยตอนนี้เรื่อยไม่มีแล้วเนี่ย กระโจกกระเจกก็พากันโคนเข้ามา ไปแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวข้อมดคอตู้เริ่มมีเล่นออกมาเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่เป็นนี่ออกก่อน
โอ้ยไม่ขึ้นโอ้
ของ
โอ้ยกระทุ่มตั้งแต่ตอนแรกสกระจบก็
โอ้กดหัวไว้แล้วก็เฮ้ย
ลีลา
อย่าไล่มันออกมาทั้งแม่ อย่าคอออก
สมบัติพ่อเผาเถอะ ล่อรถล่อล้าง เดี๋ยวก็ขนของมาจากในบ้าน
ไม่ต้องเฮียนหรอกนะ
เริ่ม
ไม่ผ่าดิ
ดึงหีบเนี่ยออกมาลูก ปวด เอามาไว้
เออเนี่ยตัวมัน
ใช่
เออ กด
ใช่ไหม
ทางหัวเลย
เดี๋ยวเบิ้งดู
น่า
เงี้ยงดีๆ เออนี่แหละ
เออ ดูมึงหีบดิหมด
เออไปหลังตู้แม่แล้วเออ
เอาแม่ถือไว้
เออ พ่อเราไม่เป็นยังดอก
เนี่ยคอมันออกมาทางพี่
ต้องอยู่หลังตู้ละ เผาตู้
โอ้แม่งออกไปแล้วไอ้เหี้ย มันไล่มันออกมาด้วย
เขาตู้ชิมแล้ว
เออข้อข้อออกมา
เลี้ยงนะ มานี่มานี่ เอาทางนะเอฟไปไปทางคุณเด้อ
เออ เออ เออ
ไปหลังตู้ทอดทัดเราออกก็ได้เด้อ เตรียมไว้
ถึงหัวแล้ว ประมาณ
หมด เดี๋ยวแม่ดึงตู้นี่ออก บอกไปวะเอฟมันมันสู้ดึงเอฟ
นะ
เออหนัก
บอดึงเพียก เพียกออกมา
เธอดึงช่วยแม่ด้วย
มันนี่แล่นหมดไปดึงนี่แล่นนี่
โอ้ยแผ่นอยู่หลังตู้แผ่น
เอออยู่หลังเสือ
นี่หีประกันชุดนี้ก็ได้ มันมาแล้วคือเราไปมันก็ได้
เดี๋ยวนั่นน่ะทกสนะตกอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนัก
หมดนะ
หนักแท้ จะกระต่ายอะไรด้วยใจด้วย
ก็ใส่ยังบอกเป็นไม่อะหนักเองอ๋อเดิม เนี่ยผมก็ย่อยเงี้ยย่อยยาง
โอ้ย
โอ๊ย
อุ้ย เธอ
เถอะเถอะ
เห็ดแบบไหนด้วย
แม่เคลียร์อะไรหน่อยมา
เตรียม ผลอยู่หลังตู้นี่แหละ ไม่นะเตรียมโต
เออ เฮ้ย
เฮ้ยพักพัก พักพักโอ๊ย
โอ้ย เย้ย เดี๋ยววะ
มาข้างนอกแล้ว
เฮ้ยเอฟ
เอ๊ะ
ต่อตามมันด้วยนะ งูเห่างูเห่า มึงจะไปนั่งแม่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทรเรียกโทรเรียกเขาเถอะ
มึงจะไปนั่งใกล้ไปนั่งเป้าตาพอพอพอไล่ออกไปข้างนอก ไล่ออกไป ไล่ออกไปเอฟไล่ออกไปก่อนเดี๋ยว นี่เป้าอันนั้นใส่ตามึงดิ
บอกว่าแม่งูเห่า
เอาซาดออก ให้ให้มันให้ หมดหมดรัดนี่นะถ้ารัดมันได้เข้ามาในบ้าน
ไม่แม่ง
ให้ให้ให้ตัวมาเลย
เอาเอาไม่กวาดมาไล่ฟังพี่มันไปฟังพุ่นเนี่ยมันเข่าตัว
เดี๋ยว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 นี่ซาดออกไป
เดี๋ยวมันเอาออกฟังพี่แม่มาไล่พี่ออกไปเอามันนี่เข่าตู้ไอ้ทำบ่ที หมดเอาไม่กวาดไล่มัน
มันอยู่ใส่มันอยู่ในสาดดิ
เออเอามันไล่ไปพุ่น
ไล่ไปพูดมันนี่แม่ให้มันออกประตู
บอมันอีเข่าในตู้นี่เรามันบ่ออก
ดึงตัวออกดึงตัวออก
โอ้ยสมบัติเนาะหลายแค่วะ
มันก็แทงบ่ได้วะ โอ้
เนี่ยเอาไว้แค่อย่างเนี่ย
จับ
มันอยู่ในศาสตร์ดิดิ
เออแม่แม่แม่คอทางพี่ให้มันแล่นทางพุ่น เอาคือบ่ออกทางพี่
โอ้ยมันอยู่ในมันอยู่ในศาสตร์ รถย้ายอยู่ใส่
ไม่โทร โทรเรียกด้วยกู้ภัยมา เขาไปช่วยน้ำท่วมหมดแล้ววะ
เออ โอ้ยไงไว้ล่ะ
เบิ้ง เอาให้แม่เอาศาสตร์ออกบอก
อืม
เราเอฟบุกให้ทันนะ
เอาไม้ดักมันไป ไม้เนี่ย ไม่ แม่งแทงบ่ถือ
หมดถือไว้เดี๋ยวแม่
ตีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้หมด
อีทำไมมันแผ่อย่างนั้นเฮ้ยมันแผ่ด้านข้างนะ
อืม ถ้ามันเป็นงูเห่ามันยุ่งชี้
เออทำไมมันเฮ้ยมัน
งูทางของเผาละ
ตัวใหญ่เนี่ย
เออมันก็ใหญ่อยู่ด้วยแหละเพราะมันเฮ็ดโตมัน
โอ้ยถ้าพอมันโชว์งูหาโชว์หัวหาใหญ่
เตรียมตัวแล้ว
เนี่ยมีอะไรมันออกมาฟังพี่เลย
ว้าย
บุบเลยตีตีลง ตีลงอีก ตีมาเถอะอย่างน้อยเลย
เอ้ยเอ้ย
มันก็ล่ำ ล่ำลงไป ให้มันยึกยักยุบ
ตายยังน่ะ
ไปโซบมันก็ตายมันคนอื่นเขาก็เดือดร้อน
อือหือ
โอ้ยหัวมันพุ่งยูเอฟตีตี
เว้ย
เดี๋ยวออกก่อน
เบิดแรงแล้วน่ะ
สุกไฟไฟตายไปซะ
พอแล้ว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 
ไปโซบมันก็ตายมันไม่ได้เกิด งูหยัง ทิ้ง
ทางเผาละ
การข้าวละ
เออ
จัดเฮียนทั้งไหนวะ ที่หลังบอกมึงจะเอาพ่อเอาของมาไว้นี่ด้วยนะ
อืม
ก็ถึกเลย
โอ้ไม่แมง เดี๋ยวตีบ่ถือเองวะ
แตกแล้วพอแล้ว พอแล้ว
อืม
เอาไปทิ้ง
ตัดออกหมดพอแล้วตายแล้ว ไปจัดระบบเฮียนไหม
อืม
ของเขาแล้ว
เอาของย้ายเอาออกไป
โอ้ยของย้ายเลยเนี่ย สะสมไว้ให้อย่างไรบอกให้บริจาค
เอา
พวกเข็มขัดตะเก้าอ่ะเก็บไว้ขายได้โคตรแพงเลย อันนี้อันไม่โอ้อันนี้แบบไม่ อันที่เก้าตะก้อนหัวกลมๆอ่ะ
โอ้ย
ว้ากูเห็น
มุดไทย
วีงูอะไรเนี่ย
เอาปาก
อุ้ย
พิมพ์เบอร์ไม่โทรศัพท์ โอ้ยัง
งูอย่างเนี่ย เออ สวยจีฟื้นคืนชีพบ่ได้เด้อ
เชี่ยวไปข้างนอกก่อน หางานให้กูได้เฮ็ด
เออ
จัดเฮียนจัดสารอีกละ หมูยัง
จ้าก็งูอะไรเด้อ
โอ้ตัวยังไงเลยเอาเนี่ยหมดเอาทางออกไปเนี่ย โทรศัพท์จะเป่าถือเลยวาง น้องเอฟยุ่งออกไป
โอ้เอา
เอาโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน
เอาทิ้งไหนเนี่ยทิ้งถังขยะ
เอาวางนี่ก่อนเดินก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อนมึงโตยังมึงยัง
เอาก็ผ่ากูไปอีกสู
เขียวมันนั่นน่ะ
เขียวแล้วโอ้กัดได้เลย ก้านข้าวอ่ะ
ว่าแม่งมึนตาย